เราอยู่อีกครึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมดู นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เราอยู่อีกสามหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเราอยู่อีกสิบสองไร่นะคะ ของ yasothara เหลืออยู่อีกสิบสองไร่นะคะท่านผู้ชม ประมาณเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันอันนี้ได้เสร็จครึ่งหนึ่งละ อันนี้เหลืออยู่อีก สิบสองไร่ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเหลืออยู่อีกสิบห้าไร่นะ <laughs> ลืมนับตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ งานตัวนี้นะคะ เราอยู่อีกสิบห้าไร่